ใครจะเป็นใครใครจะเป็นไผเราไว้เอาเราไว้เอาเราวะสู้กันด้วยใจรักถึงงานหนักเขาบอกรักไปครึ่งหนึ่งถึงงานหนักเป็นแรงที่เราซึ่งมุ่งมั่นไปถึงปลายทางเอาเราไว้เอาเราวะต่างคนต่างสับกันขึ้นมาไม่หยุดไม่ย่อไม่ท้อไม่แท้แล้
เอาละไว้ไปเท้ามาแถวละไว้ดูตาสายตาในน้ำของเจ้าแม่แก้วผู้หลวงอยู่ร่องน้ำสีแดงใส่เสื้อสีเหลืองฟังตะรุนว่าแล้วไล่บดไล่เบียดไล่ไปไล่ขายีไล่กอดขอต้องสวกอดได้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 ได้ไว้ลงน้ำได้กันนะครับเท
ว
นครเดืออยู่ฝั่งตะนี้บอกว่าไม่ยอมเลยเว้ยไม่ยอมได้หัวก็ ให้สัญญาณบอกว่าแถวไหนสับเลยเว้ยสับเลยบอกว่าไม่อยากมีเที่ยวต่อไปจ้า
เอาละเว้ยไขดีไขอยู่ไขหมดไขไประวังเรือเทพนครเดือว่าตีแหลงแสงตีขึ้นมาว่าไงเรือแม่แก้วภูหลวงแม่แก้วภูหลวงถึงเรือจะเก่าเก่าเก่าแต่เก่ากึกไว้เอาละเว้ยในนามของเทพนครเดือจากบ้านเดือจากบ้านเดือจังหวัดหนองคายว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วก็ปล่อยเรือไหลเข้า เส้นชัย
ใช่
ใช่
ครับขอเสียงปรบมือให้เรือทั้งสองลำนะครับสู้กันแบบเต็มที่ครับ
ครับก็ขอประกาศครับประชาสัมพันธ์ไปถึง กองเชียร์ครับกองเชียร์ขณะนี้กรรมการให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านหยุดเชียร์ได้ครับ
การลงไปไปอัดกันบอกว่าเที่ยวนี้ออก3-1 3-1แล้วก็บวกอีกจับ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 นับ1 2 3 4 6 7 8 9 10 1 2 3 4 6 7 8 9 10 1 2 3 4 6 7 8 9 10
เอาละเว้ยเอาละวะเอาละจ้าละจ้าใครจะอยู่ก็จะไปไอ้มาตอนนี้ดูตามสายตาในน้ำของเพชรคำมูลส่งแสงระยิบระยับไว้ส่งแสงระยิบระยับไว้ในน้ำของเพชรคำมูลแต่เที่ยวนี้ต้องมาเจอเท พงคำตอนนี้อยู่ร่องนั้นแล้วบอกว่าเที่ยวนี้เริ่มจะติดปีกติดราสับ ตีมาตีมาแบบนี้ดูสิว่าเพชรคำมูลจะกอดคอได้หรือไม่ได้
เอาแล้วครับมาดูครับคู่นี้บอกว่าต่างสิ่งต่างสายบอกว่าคู่นี้เคยชิงแชมป์กันมาแล้วแต่ว่าปีนี้จะเป็นยังไงเทพหงคำพี่น้องจากบ้านตาเท่าบวชปีคู่ขี้สุสีมาบวชปีคู่ขี้สุสีมายังไม่ทิ้งงานเพชรขมูลยังไม่ลดลามาสอบเริ่มสับเริ่มไปเริ่มพอแล้วนายหัวเริ่มเปิดแล้ว
เอาละเว้ยในขนาดเรือท้องถิ่นยังขนาดนี้เรือนี่จะขนาดไหนมาแล้วในนามของเพชรคำบุญจากบ้านน้ำแบงวันนี้ผมเรือเทพหงคำเทพหงคำว่าไงไล่บดไล่เบียดไล่เสียดไล่สีขึ้นมาทั้งคู่วันนี้นามของเรือชัดอินทรีวันนี้จะคลี่กันได้หรือไม่ได้ในนามของเรือเพชรคำบุญจะตีแรงแสงนี้อยู่นิดหน่อยละเว้ย
เอาละไว้คนสุดท้ายดูตามสายตาในนามของเพชรคำมูลเริ่มจะเปิดไฟตีแรงแสงไปขึ้นไปเดี๋ยวกระโดดใครอยู่ใครไปไอ้ละของคำมูลหกคำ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 คำมูล เข้าเส้นชัย
แม่ ขอเสียงปรบมือให้กับเรือเที่ยวนี้นะครับ แจ๋วสุดยอดทั้งสองลำ
มาแล้วออกมาจริงๆครับสำหรับผู้ที่รอคอยชมเรือเที่ยวนี้ในนามของเทพเทพฤทธิ์ร่องน้ำสีแดงมาเจอเจ้าเสือไทเกอร์ฮาร์ดร็อกหนึ่งไม่ธรร มดาไม่ธรรมดาเสือจะตะปบเทพฤทธิ์ได้หรือไม่หรือว่าเทพฤทธิ์จะใช้ฤทธิ์เดชหนีไปเอาเลยว่ายังไงไทเกอร์จะหนีได้หรือไม่ได้เพราะว่าเทพฤทธิ์ขณะนี้เริ่มจะเป๋ไปแล้
เอาละเว้ยเป๋ได้เป๋ไปเป๋ได้เป๋ไปเป๋ได้เก่าเข้ามาเดิมสำหรับเทพฤทธิ์แต่ว่าจะออกไปไหนแล้วเว้ยจะออกไปไหนแล้วเว้ยส่วนเธอไทเกอร์ฮาร์ดล็อกไทเกอร์ฮาร์ดล็อกตีแรงแสงหนีขึ้นมาตีแรงแสงหนีเกียงหนีขึ้นมาหัวแล้วมงเงกโยกเยกขึ้นมาแล้วจ้
ว
หัวหัวโยกบอกว่าออกไปโยกเยกโยกเยกขึ้นมาแล้วจ้าพี่น้องจ๋ามาดูกันสิว่าเอาเราหวยเอาเราหวในน้ำ
า
ร่องน้ำแดงเทพลิตเจอกับล็อกน้ำเงินไทเกอร์ฮาร์ดล็อกเราเว้ยเอาเราเว้ยเอาเราไม่รู้จะล็อกสเตอร์หรือว่าจะล็อกแบบไมเคิลแจ็คสันเราเว้ยเอาเราเว้ยเอาเราวะต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียต่างคนต่างเสียต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างชี้ ต่างคนต่างหนีต่างคนน้ำกระจุยกระจายไฟฟ้องคุณตลบก็ลำน้ำแล้วจ้า
เอาเราไว้ฝุ่นตลบกับน้ำดูสว่าในน้ำของเทพผลิตว่ายังไงเทพผลิตอยู่รอบน้ำแดงฝั่งทางโน้นเกิดอะไรขึ้นพายเป๋ไปเป๋มาพายเป๋ไปเป๋มาแล้วในน้ำของไทเกอร์ฮัทดอกอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งทางนี้เริ่มจ้วงยาวสาวกระชากเดี๋ยวก็รู้ใครจะอยู่ใครจะไปในเมื่อตอนนี้ไทเกอร์ฮัทดอกบอกว่าลอยหน้าลอยตาแล้วจ้า
เอาละเว้ยทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายไม่น่าจะมีปัญหาไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับไทเกอร์ฮาร์ดล็อกเพราะว่าเทพฤทธิ์นั้นเป๋ไปตั้งแต่เที่ยวแรกเป๋ไปตั้งแต่รองแรกเป๋ไปตั้งแต่ทุนแรกทำให้ไทเกอร์ฮาร์ดล็อกก็ปลดเกียร์ว่างไหลเรือเข้า เส้น ใช่ แม่ครับถ้าเทพฤทธิ์ไม่เป๋ออกไปนอกลู่เมื่อสักครู่นี้ก็น่าดูนะครับ
รอบแรกได้ปาโดสวารอบนี้เป็นรอบที่50คู่ที่50เป็นน้ำของเป็นประเภท40ฝีพายทั่วไปดูสิว่าร่องน้ำเงินให้น้ำของเจ้าแม่ประดูเงินเจ้าแม่ประดูเงินจากหน่วยต่อสู้ทางอากาศยานและรักษาการจากฝั่งจากจังหวัดชลบุรีดูสิว่าเจอร่องน้ำแดงให้น้ำของเจ้าไตรภพเจ้าไตรภพเป็นยังไงดูสิว่าจ้วงยาวสังกระชากบอกว่าเที่ยวนี้สู้แล้วเว้ย
เอาละว่าในนามของเจ้าแห่งสามโลกหรือว่าเจ้าไต่ผมแล้วบอกว่าใช้ฝีพายจะกัดจะกันเสียเหลือเกินไม่ได้เป็นพวกคนเจ้าแม่มาดูกันราชนาวีไทยว่าแล้วใครดีใครอยู่ใครบนใครไปหัวละโมมึงเองโยกเยกขึ้นมาหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายพายต่อพายน้ำก็ใจไฟฟ้องคุณตลบกบตลาดคุณตลบกบลำน้ำขึ้นมาว่าแล้วเจ้าไต่ผมเป็นไรหนอเป็นไรหนอแล้วผ่อนไปพายแล้วจ้า
เอาเรา ในขณะนี้เจ้าไตรภพเริ่มผ่อนใบพายส่วนเจ้าแม่ประดูกันก็เริ่มเร่งใบพายเร่งฝีพายเข้าแล้วเว้ยเอาเราเว้ยเอาเราวะต่างคนต่างสับกันขึ้นมาพอให้แรงไปเท่าไรใส่ไปเท่านั้นไม่ให้แรงไปเท่าไรใส่ไปเท่านั้นไม่ย่นไม่ย่อไม่ถอไม่ถอยแล้
เอาไว้ไม่ยอมไม่ยอมไม่ถอยมาแท้ได้น้ำของเจ้าแม่ประดูทองจากกองทัพเรืออยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งนี้บอกว่าเที่ยวนี้สู้ขาดใจแล้วเว้ยหมาใจเกินร้อยเริ่มผายไปชะบอยถอยตาเดี๋ยวก็รู้ว่าจะเข้าเส้นชัยได้หรือไม่ได้
ว
เอาละทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายเจ้าแม่ประดูเงินขายแบบสบายอกสบายใจเมื่อวานได้ข่าวว่านวดเรือยังไม่ได้วันนี้ก็ ยังนวดไม่ได้แม้ว่านวดเรือไม่ได้แต่ว่าเหลือก็เป็นใจเพราะว่าพละกำลังนั้นสุดยอดสุดยอดว่าแล้วก็ปลดเกียร์ว่างเข้า เส้น ใช่
ใช่ ครับรอผลตัดสินอย่างเป็นทางการสักครู่ครับ
ทางคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
ในนามของสาวสวยศิริรัตน์ ร่องน้ำสีแดงหลังจากที่รอนานแสนนานรอเดชสุริยะเดชสุริยะไม่รู้ไปทำอะไรที่ไหนแต่ว่าสาวสวยศิริรัตน์นั้นรอนานแสนนานจนทำให้แป้งให้ลิปสติกเลอะหน้าเลอะตาไปแล้
เอาละไว้หลังจากแต่งตัวเสร็จสับเรียบร้อยไปจะบอกใครตาออกกันมาได้สักทีให้น้ำของสาวสวยสิริรัตน์อยู่ร่องน้ำสีแดงฝั่งถนนให้น้ำของร่องน้ำน้ำเงินฝั่งไหนให้น้ำของเดชสุริยะว่ายังไงจะได้เริ่มจะเปิดไปผายกอดขอสมบัติเกิดเสมอกันมาเดี๋ยวก็รู้ใครจะเป็นผู้ใครจะเป็นป่าใครจะเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่าในอำเภอไอ้เมื่อสาวสวยสิริรัตน์บอกว่าไม่ยอมแล้วไว้สู้ขาดใจสู้ขาดใจจะได้เปิดไปผายซับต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 ีแรงจะแซงได้หรือไม่ได
ว
จะแซ้งได้หรือไม่ได้สาวสวยสุริรัตน์ร่องน้ำสีแดงหลังจากที่รอเดชสุริยะในร่องน้ำสีน้ำเงินหวานนะแสงน้ำไม่รู้ว่าจะเป็นเดชอยู่ที่ไหนตอนนี้สับไปไว้ตับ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 ตีแรงแซงหนีเลยบอลเลยพี่ไล่จี้ขึ้นมาแล้วจ้า
มาแล้วไม่รู้ว่าทำอะไรมาแต่ไหนมาช้าๆเรื่อยๆมาเลี้ยงๆนั่นละเหลือคู่นี้เหลือคู่นี้ในกราบของสาวสวยสาวสวยสิริรัตน์พบกับเรือเดชสุริยะเดชสุริยะในโลกน้ำน้ำเงินไม่รู้ว่ามาแต่ไหนไม่รู้ว่ามาแต่ไหนในนามของสาวสวยสิริรัตน์สาวสวยสิริรัตน์มาเริ่มจ้วงยาวสาวลึกตีแรงแสงหนีขึ้นมาแล้วจ้า
เอาเราไว้ทนสุดท้าย50 เมตรสุดท้ายไม่น่าจะมีปัญหาในนามของสาวสวยสิริรัตน์เพราะว่าตอนนี้นำโด่งขึ้นมานำโด่งขึ้นมาเดชสุริยะเกิดอะไรขึ้นไวตันระเบิดชนยางระเบิดตูกลางทางเลยไว้ในนามของสาวสวยสิริรัตน์บอกว่าแถวนี้ตั้งหัวเรือไม่สนใจแล้วตั้งหัวเรือตั้งแล้วจับขวดแบบสบายอกสบายใจแล้วก็ปล่อยเรือไหลพรวดเข้าเส้นชัย
สบายสบาย
ครับก็มองเห็นแล้วครับพี่น้องจากทางอีสานใต้ครับพี่น้องจากยโสธรพี่น้องจากอะไรด้วยเอาโชคดีเด้อโชคดีโชคดีมัน
ว่า คือคำ
จัดเต็มเลยบอกว่าอะไรป่าบูสังเลยแล้วให้นางของคุณจัดดวงใจตอกสีบูเทวดาอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินฝั่งนู้นเจอไผ่มาเจอสว่าเจอร่องน้ำแดงให้นางของสาวสวยชุติมาM150อยู่ร่องน้ำแดงฝั่งไหนเริ่มจะเปิดมาผายตีแรงสับเกียร์สีเตะเกียร์ห้าลากไอ้หกแต่จะดีได้หรือไม่ได้มาบุญจัดดวงใจตอกสีเทวดาบอกว่าที่นี่มีแรงคือสู้เลยตั้งหัวเรือตั้งลำจับขวดเลยจับขวดน้ำกุจุกระจายภายแรงแสงนี้เด็กก็รู้หายใจอยู่ใครจะไป
โอ้ยตาดูหูฟังสมองคิดจิตจดจ่อไม่เข้าใจต้องถามคุณครูแล้วว่าในเรื่องคู่นี้เรื่องคู่นี้เนี่ยนะพวกสาวสวยจะมาM150ไม่รู้ว่าไปกินเรือกินแรงมาจากไหนว่าแล้วแล้วหายหมด ไล่เบียดไล่เสียไล่สีบุญใจวงบุญจันทร์ดวงใจห้องสี่มือเทวดาขึ้นมาแล้วเว้ย
เอาละเว้ยทุนสุดท้ายทุนสุดท้ายไม่รู้ว่าจะเป็นบุญใจหรือว่าดวงจันทร์แม่เจ้าเว้ยแม่เจ้าเว้ยแต่ที่แน่บุญจันทร์ดวงใจตองสี่มือเทวดาเริ่มตีแรงแซงนี้เริ่มสบายอกสบายใจเริ่มสบายอกสบายใจว่ายังไงชุดที่มาชุดที่มาว่าแล้วบุญจันทร์ดวงใจตองสี่มือเทวดาก็ปล่อยเรือเข้า
เส้
เส้น
น
ใช่
ใช่
ต้องบรรดาไปครับ ไม่รู้จะเป็นดวงจันทร์ไม่รู้จะเป็นดวงใจไม่รู้จะเป็นบุญใจดวงจันทร์ไม่รู้ครับ
แล้ว